เอาอันไหนลูกกินอะไร กินอะไรเอาเป็นแก้ว
สตรอเบอรี่
แก้วละร้อยค่ะ แก้วละหนึ่งร้อย ถ้าเป็นแบบกล่องนะคะ
อุ้ย อะไรนะ
สองกล่องร้อยรวมปูได้
เอาไหมเอา
เอาปูได้เหรอเธอกินเหรอ
กินดิ
หรือว่าไข่ปลาสองกล่อง
ได้เลย
เอายังไงเอาอะไร จะกินปูหรือว่ายังไง
เอา
ของพี่รับอะไรดีคะ
ไข่ปลาแล้วก็กับปูก็ได้งั้นอ่ะ
รวมกันน่ะเหรอเธอกินไข่ปลาน้อยเนาะ
เออ
รวมปูค่ะ
สองกล่องร้อยนะคะ
จ้า
เอาในในเอาในกล่องหมดนั่นแหละได้ได้เลยค่ะ อันนี้ใช่ไหม หยิบชิมก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวหนูไปถุง
เตรียมถุงจ้า ห่อเดียวจ้า ตัวอย่างอื่นหรือเปล่า ไม่เอานะห่อเดียวของหนูเมื่อกี้นะเอาไปรวมกันเปล่า อ๋อค่ะ อันนี้มันอร่อยของพ่อกับแม่เท่านั้นลูก
พี่ก็กินไม่ได้นะ อืม
อันนี้เคยกินหรือยัง
อ่านี่นะลูกหยิบเลย
เอาละเท่าไหร่คะ
พี่เหลืออยู่กระปุกเดียวครับพี่ชิดบอลนะครับกระปุกสุดท้ายแล้วไม่มีแล้ว ไหน
หัวเอาไหนพี่เอาไหน
ไมโลคิ้วก็มีไมโลนักเก็ตก็มี
ต้องเอาไปเวฟเองนะ
ไม่ได้เวฟครับแกะ ไม่ต้องเวฟไม่ต้องแช่ตู้เย็นครับเปิด ทานได้
โอเคใช่ไหม โอเคค่ะรวมกันเป็น
เอาได้เลย เอาได้เลยนะ อะไรเนี่ยกล้วยดอกไหม
เดี๋ยวก็กินหมด
เนี่ยกล้วยดอก
ค่ะแค่นี้
อะไร
อร่อยปะ มันอร่อยปะ
เดี๋ยวไม่ใช่ เต้
เอาเอานี่ไป
สายฟ้า
ถือเองเดี๋ยวถือ เท่าไหร่คะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ
อะไรนะครับลูก แบบไหน โอ้ <laughs> ทำความสะอาดช้อน เออทำความสะอาดช้อนเออ
เรา
ดิว
ไม้เดียวกัน อันนี้สตรอเบอรี่พวงยาหุ่นหมดแล้ว ไม้เดียวใช่ไหมเขาอยู่ด้วยกัน เป็นความพัดที่ดีอ่ะแบ่ง แกะออกก่อน อันนี้มันคือพลาสติกหรือว่ากินได้ มันคือพลาสติกหรือกินได้ค่ะพี่คะ อันนี้มันคือพลาสติกหรือกินได้อะ อ๋อมันเป็นกินได้โอเค ไป
อื้อหือเต็มคำเต็มคำเอาดิเอาดิ เต็ม
ให้พี่เขาดู
อันไหน
อันละกี่บาทอันละสิบบาท
อันละสิบบาทค่ะ
สองอันไม่ต้องใส่ถุง
แถมหนึ่งนะรวมที่นี่ก็ได้
อันนั้นเท่าไหร่ลูก อันนั้นสองอันค่ะสี่อันค่ะ
เขาก็นึกว่าร้านอาหาร แต่มันเป็นร้านเคสโทรศัพท์
ปลามันว่ายไม่เต็มท้องเหรอลูกเมื่อกี้
นี่ไงลูกสตรอเบอรี่มีทางนี้อะลูก
ไม่เอา
อ๋อ
อะไร น้องไม่เอา ก็กินสตรอเบอรี่ปลาได้ไหม
มัวอะไรครับลูก
เดียวหรือเอาหลายๆอัน เอาอันเดียว
<laughs> เอาทั้งสองอัน
สองอีกอันหนึ่งก็สามก็เป็นห้าสิบแล้วก็ได้
เออ เอา
รอวันนี้วานิลา เอาอันไหนเร็ว ดีๆเอาปลาไม่ใช่วานิลารวมไม่ได้ลูกถ้าปลาก็คือปลา
เอา
สามตัวว่ายไม่เต็มท้อง
<laughs> โอ้